ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ท่านผู้ชมทุกท่านนะก็มีเกมไทยอีกแล้ว ซึ่งวันนี้ เราจะมาเล่นกันนะ เราไม่ได้มาสร้างตัวละครนะ เนี่ยเนื่องจากผมสร้างเสร็จแล้วเนาะ ผมนะจะสร้างกองกำลังโจรมานะ นี่นะไปกองทัพของพวกโจรนะ ซึ่ง เราจะต้องปราบให้ได้ นะเดี๋ยวผมจะต้องวางแค่5ตัวเท่านั้นแบบกว่าคำแรก เรา โอ้ยวันนี้หัวหน้าเรา ส่งขอจานแจ้งมาว่าที่นี่มันมีโจรเพียบไปหมด แต่พวกเราก็ไม่เชื่อเราว่าน่าจะเป็นแค่ชาวบ้านที่เขาแต่งคอสตูมใช่ไหมพวกเรา ใช่เนี่ยแล้ว มึงดูที่เนี่ยพวกโจรมันถือหอกมาเตรียมแทงพวกมันแล้วเนี่ย พวกเราส่งกองกำลังไปมันน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวพวกมันเข้ามาได้ <coughs> นี่ดิ ฉันไปฝั่งนี้นะ <coughs> เอ้ยพวกเราเจอโจร แค่ตัวเดียวเองเฮ้ย พวกเรามันมาแล้ว เรามันรู้แล้ว พวกเราโจรจริงนี่หว่าเอาไงดี สกัดพวกมันสกัดพวกมันพวกเราสกัดพวกมันสกัดพวกมันเอาไว้ สกัดไม่ค่อยได้หรอกนะพวกนี้มันมี DZI สองบอกอยู่นะ เรามันมาแล้วสกัดเอาไว้ มันมาหน้าทางด้านเหนือ ว้ายไม่ตายสิ โดนยิงนะเดี๋ยวไม่ตาย โอ้เจอโจรมาแล้ว มันสกัดไว้นี่แหละไปเลย เพื่อ เอาไงดีพวกเรา เข้ามาแล้ว เพื่อ เออ พวกเราเสียเพื่อนไปแค่หนึ่งคนใช่ไหมวะ ผมวาง5ตัวใช่ไหม เราเสียเพื่อนไปหนึ่งคน นั่น เออ เอ้ย ยูเซ็ตตกหน้าผาวะ อะไรวะ โอ้ถอนพวกเรา ฉันว่าโจรน่าจะหมดแล้วนะ พวกเราเหลือกันไม่มากแล้ว นี่ปืนของพวกเรา นะตกอยู่ แต่อย่างนั้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะปลอดภัยต้องคุ้มกันไว้ดีๆ ตั้งหลักไว้ตรงนี้แหละ แต่พวกโจรมันก็ฉลาดนะฮะมันไม่บุกนะฮะ ตอนนี้พวกเราไม่เห็นโจรเลยหรือว่ามันมีแค่นั้น ฉันอาสาไปตรวจสอบเอง เข้ามานะเว้ยใครเข้ามาจะรู้แน่ว่าโดนไง โอ๊ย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  โอ๊ย เดี๋ยวมันยังไม่หมด เหลืออีกนี่คนเดียวเหรอ เอาอีกคนนึงมาตกนะ โอ้ยบุกกระจอกเอ้ย เออ ตายสิ มันต้องออกไปลุยแล้วสินะ ไอเนี่ยจุ๊บจ้อย อุ้ยถอยก่อนถอยก่อน ฉันเห็นมันอยู่ เออ นะ ไอพวกนี้มันก็สามารถพังโจรพวกนี้ได้นะ ผมจะไม่อยากได้เพราะผมยังไม่ค่อยอยากได้ปืนฮะ ส่วนเรื่องกองทัพ ทหารนะ ผมจะเอาเป็นหน่วยช็อตกันแมว เนี่ยดีกว่า หน่วยปืนพกสองนาย ทหาร ระยะประชิดอีกนะฮะ แล้วก็ M ตอนนี้นะพวกโจรนะได้ลงจากหอคอยนะ แล้วก็รีบเคลื่อนพลอย่างโดยด่วนนะ ระวังตัวไปด้วย ที่นี่มันอาจจะไม่ปลอดภัยหน่วยระยะประชิดเข้าจู่โจม เราเจอมาแล้วระยะประชิด ไอ้นี่บอกสวยแล้วเฮ้ย ตายซะ ฆ่าเพื่อนเราไปแล้วหนึ่งคน พวกเราถ้าเราไม่มีโล่เราตายแน่ นี่แน่ ยังไงแก ลุงปืนบอกว่าฉันไม่สนับสนุนนะ ยิงมันเลยมือปืน ไหนมือปืน เฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยดิฉันโอ้โหมันประกอบทับเลยสู้ไงเนี่ยพี่จะสู้นะครับ ไม่รู้ นี่บังไว้ก่อนบังไว้ก่อนฮะบังไว้ก่อนฮะตอนนี้พี่แกบังไว้อยู่นะ เอ้ย พลัง ได้แล้วนี่โอ้โหว้าพวกเราโดนตีกระเด็น แต่พี่แกโดนแล้วพี่แกตาย อ่ะเรียบร้อยฮะ หายแล้วกู อย่าเข้ามานะเว้ยเข้ามาพวกแกตายแน่อย่าเข้ามา เอาไงดีช่วยกูด้วย ช่วยด้วยแต่ก่อนเฮ้ยช่วยแล้ว นะ ทหาร MP40 นะช่วยไว้อยู่นะ ทหาร MP40 โอเคไหมน่ะ เอ็นอย่าเข้ามา ไอหมอนี่นะแอบลุกขึ้นมาแทงเลยนะ เรียบร้อยตายแบบโดนฮะ โอ้ ผมจะเอาหน่วยระยะประชิดเยอะๆเลยดีกว่านะ MP40 สักประมาณ กี่นายมาข้ามนายพอ เราก็ทำโจรเตรียมสู้ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้เรากำลังบุกไปแล้วโปรดคุ้มกันโปรดคุ้มกัน ยังไงนะ เนี่ยฉันจะไปแทนมาคนแรกบางคนนะ โอ้ยฉันเป็นหัวหน้าพวกแกนะเว้ยฉันต้องอยู่หน้าแกหลบไปนี้เลย ไม่กูไม่หลบเอ้ย หัวหน้ามันยิงมาแล้ว ว้า ไอ้บ้าเอ้ยบอกแล้วว่าฉันอยู่หน้าตายก่อนเลยไปไง โอ้ย ฉันมาแล้ว ฉันสู้ตาย แกเป้งนี่ โอ้ชิบหายละโลกัน นี่ เฮ้ยนี่เก่งว่ะ มันฆ่าคนครั้งเดียว แถมแล้วมันก็เอากระทะห่อด้วย นี่หมอนี่นะโอ้โหสู้มาก ถึงแม้จะสู้นะแต่ก็ตายเยอะก็ฆ่าคน นี่พวกนี้นะ ยังไง เอาโล่ฟาดหน้ามัน แต่ตายอยู่ดี ถึงตาฉันแล้วนักรบพระเจ้าตากตูมนี่ ฮะยังไงนักรบฝีมือดีพวกแกจะมาเหยียดหยามฉันไม่ได้ โอ้ยโอ้ย ตายตอนไหนวะเมื่อกี้ มันเหลือก่อน พลังมันจะตาย โมงนี่ คือแต่ก็ไม่ไหวนะต้อง มันมาแล้วบอกว่าบวกมันมาแล้วว่ะ บวกมันมาแล้วเราถอยด่วนเลย พวกเราโจรเราปล้นคนมามากกว่านี้แล้วแค่นี้จะมาทำอะไรพวกเราได้ส่งกำลังมา เฮ้ยผมว่าคราวนี้ทหารชนะ นี่ไอหมอนี่เรียบร้อยน้ำจิ้มแล้ว ไอหมอนี่นะกำลังจะตาย ไอหมอนี่นะ โดนยิงนัดเดียวไม่ตายนะฮะ พวกเราสามคนจะชนะศึกนี้ เราฆ่ามันได้แล้ว ผมว่าผมคิดผิดนะที่ผมเอาพวกนี้มาวางนะ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม ผมจะวางศึกสุดท้ายเลยดีกว่านะผมจะ ศึกสุดท้ายนี้จะปิดทวีทุยใช่ปิด จะปิดคลิปนี้หรือไม่แต่อาจจะได้ปิด นี่นะพวกโจร มาเจอกับ สิ่งที่ทุกคนเนี่ยผมว่าทุกคนอยากให้ผมวางนะ ตำรวจ vs ตำรวจระยะประชิด โจร พวกเราสปีนาปอ ทหารมือดีด้วยมันส่งผมลงไป นะครับตอนนี้ พวกโจรนะก็โอ้โหกองกำลังมันเยอะกว่าพวกเรานะอ้าวนี่ ปิ้วนะเขาสู้กันแล้วเหรอกูไม่รู้เรื่อง กูติดอยู่ ศึกนี้ จะเป็นยังไงต่อไป ผมก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับสำหรับโจร vs ทหารนะ เราก็สู้แล้ว โจร vs ทหารนะเราก็ได้เห็นว่ามันก็โคตรหนุกเหมือนกันนะโคตรหนุกโคตรดีนะ ดูดิ โอ้โจรโจมตี นะ คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย